เมื่อถามไพ่ถึงความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคะ ระหว่างคนสองคน FUR Tarot Healing ก็มักที่จะเปิดดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนก็คือเป็นไพ่2ใบ นั่นก็คือถ้าเป็นชายหญิงนะคะ คู่รักชายหญิง ใบแรก ก็เป็น แทนผู้หญิง ใบที่2ก็แทนตำแหน่งของผู้ชายในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่าการเปรียบเทียบเปิดดูสถานการณ์ความรักในปัจจุบันเป็นไพ่2ใบเนี่ยเราจะสามารถดูได้ง่ายขึ้นค่ะ นะคะ ในคลิปนี้ก็จะไม่ได้อ่านไพ่จากความหมายตรงตัวตามตำราเป๊ะๆของไพ่ แต่เป็นการวิเคราะห์ตามแนวทางของ FUR Tarot Healing ซึ่งยึดคำถาม คำถามถามว่าอะไร ตำแหน่งไพ่แทนตำแหน่งอะไร และยึดบทบาทของพลังงานในไพ่ แล้วก็ธาตุในไพ่แต่ละใบนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งยึดเป็นศูนย์กลางค่ะ เพื่อที่ไพ่เนี่ยจะได้สะท้อนความจริงของสถานการณ์อย่างตรงไปตรงมา เราจะไม่โรแมนติไซส์แล้วก็ไม่อวยจนเกินไปนะคะ แต่เรามองและวิเคราะห์ตามพลังงานไพ่จริงๆที่ปรากฏหน้าไพ่นะคะ ปรากฏว่านะคะ ในเคสเนี้ยเจ้าชะตาที่มาดูดวงกับ FUR Tarot Healing นะคะ เจ้าชะตาเป็นผู้หญิงมาถามว่าความสัมพันธ์ปัจจุบันของเขา ตอนเนี้ยเป็นยังไงกับชายผู้ชายคนที่เป็นแฟนเขานะคะ ปรากฏว่าไพ่ผู้หญิงค่ะ ปึ้ง เปิดได้ไพ่ King of Cups ค่ะ แต่ว่าตำแหน่งของไพ่ผู้ชาย บึ้ง เปิดมาเป็นไพ่ The Empress ค่ะ มันสลับกัน ถ้าเพื่อนๆสังเกตคือมันสลับตำแหน่งกัน หมายถึงว่า ผู้หญิงฝ่ายหญิงเปิดได้ไพ่ผู้ชายเป็น King ด้วย แล้วก็ผู้ชายเปิดได้ไพ่ผู้หญิง เรามาวิเคราะห์กันนะคะ คำถามคือ ความรักช่วงเนี้ย ของทั้งสองคนเนี้ยเป็นอย่างไรนะคะ ในกรณีเคสตัวอย่างเนี้ยไพ่ไม่ได้แทนของความเป็นเพศค่ะ แต่แทนบทบาทในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ไพ่จึงไม่ได้ตอบว่าใครเป็นคนแบบไหนค่ะ โดยนิสัยถาวร แต่ ตอบว่าใครกำลังอยู่ในบทบาทอะไรทางอารมณ์ในความสัมพันธ์ณเวลานี้ค่ะ ดังนั้นกรณีที่ผู้หญิงจับได้ไพ่ King of Cups แล้วก็ผู้ชายจับได้ไพ่ The Empress ไม่ได้หมายถึงการสลับเพศทางพลังงานแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่า คือการสะท้อนโครงสร้าง การเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับทางอารมณ์ ที่กำลังเกิดขึ้นจริงในความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ เรามาดูแต่ละใบกันนะคะ บทบาทของผู้หญิงในบทบาทของ King of Cups ค่ะ ก็จะเป็นผู้ประคับประคองอารมณ์ King of Cups ในบริบทของความรักสำหรับคู่นี้นะคะ ไม่ใช่ไพ่ของความสบายใจ แต่มันคือไพ่ของความรับผิดชอบทางอารมณ์ค่ะ เห็นไหม ประคับประคองถ้วยสองใบไว้ในมือนะคะ ขณะที่สภาพแวดล้อมมีทะเลโหมกระหน่ำเนาะ ในไพ่ตำแหน่งเนี้ยผู้หญิงคือคนที่จะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้มั่นคง ต้องนิ่งเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนี่ยสั่นคลอนค่ะ แล้วก็ต้องเป็นผู้รับฟังที่ดี แล้วก็รองรับอารมณ์ของอีกฝ่ายด้วย ไม่ใช่ต้องรับผิดชอบแค่อารมณ์ของตัวเองนะ ต้องรับผิดชอบอารมณ์ของฝ่ายชายด้วยนะคะ และนี่คือพลังของคนที่ทำหน้าที่ที่จะเป็น emotional container หรือพื้นที่ปลอดภัยทางใจค่ะ ซึ่งในระยะสั้นอาจจะดูผู้หญิงคนนี้เป็นคนเข้มแข็ง แต่ในความสัมพันธ์ระยะยาวคือบทบาทที่ใช้พลังงานสูงและเสี่ยงต่อ การเบิร์นเอาท์ในความสัมพันธ์นะคะ หากไม่มีการแบ่งเบาภาระหรือความรับผิดชอบทางอารมณ์จากผู้หญิงท่านนี้ไปนะคะ เรามาดู ไพ่ตำแหน่งของคุณผู้ชายนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ดูนะคะ คุณผู้ชายได้บทบาทของไพ่ TheEmpress ค่ะ ก็คือผู้ชายในบทบาทเนี้ยถือได้ว่าเป็นสภาวะทิ้งตัวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ต้องการการอบอุ้มทางอารมณ์ ซึ่งไพ่ TheEmpress ในตำแหน่งนี้ไม่ได้หมายถึงความเป็นผู้นำหรือความอุดมสมบูรณ์ในเชิงความหมายของไพ่นะคะ แต่คือสภาวะของการเปิดรับค่ะ ผู้ชายที่อยู่ในตำแหน่งนี้อยู่ในโหมดของคนที่มีอารมณ์อ่อนไหว ต้องการการ support การดูแลทางอารมณ์ ต้องการพื้นที่ปลอดภัยให้ได้พักใจแล้วก็พร้อมรับมากกว่าที่จะเป็นผู้ให้ค่ะ นี่ไม่ใช่ความผิดนะคะ แต่ว่าสะท้อนว่าพลังอารมณ์ของผู้ชายคนนี้ยังไม่อยู่ในจุดที่เป็นเสาหลักให้กับคนอื่นได้ แล้วก็กำลังพึ่งพาความมั่นคงจากอีกฝ่าย ของผู้หญิงนั่นเองนะคะ เมื่อเราวิเคราะห์ ทำไมการเปิดไพ่2ใบมันดี ซึ่ง เราสามารถวิเคราะห์ในเรื่องของธาตุของไพ่ได้ด้วยนะคะ เรามาดูกัน ในความสัมพันธ์นะคะ King of Cups แทนเป็นธาตุน้ำนะคะ ส่วน TheEmpress เนี่ยเป็นไพ่ของธาตุดิน <coughs> ในเชิงของโครงสร้างพลังงานนะคะ ธาตุทั้งสองเนี้ย น้ำกับดินอ่ะมันไปด้วยกันได้ถูกไหม น้ำหล่อเลี้ยงดิน แล้วก็ดินเป็นที่พักพิงอบอุ้มให้น้ำนะคะ ได้อยู่มีที่อยู่ แต่ความจริงนะคะ ที่ต้องพูดถึงแบบไม่โรแมนติไซส์เลยนะ ถ้า น้ำ ไหล ให้อยู่ฝ่ายเดียว ให้ดินเยอะเกินไปดินก็จะชื้นแฉะและเหลว แต่ถ้าดินเอาแต่รับน้ำ น้ำก็จะ ค่อยๆแห้งเหือด นะคะ แต่ในความสัมพันธ์นี้ก็คือความรักที่หล่อเลี้ยงกันได้อะก็ต้องมีความสมดุลนั่นก็หมายถึงต่อเมื่อการดูแลไม่ได้ตกเป็นภาระของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตลอดเวลานั่นเองนะคะ การสลับ ผู้หญิงจับได้ผู้ชาย ผู้ชายจับได้ไพ่ผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ความรักที่ผิดธรรมชาตินะคะ แต่เป็น ความรักที่ไม่สมดุลทางอารมณ์ค่ะ ผู้หญิงรับหน้าที่เป็นฝ่ายพยุงฝ่าย support แต่ผู้ชายรับหน้าที่เป็นฝ่ายรับฝ่ายพักฝ่ายทิ้งตัวนะคะ หากโครงสร้างความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ความสัมพันธ์จะช่วยเยียวยาทั้งสองฝ่ายได้ค่ะ แต่หากยืดเยื้อโดยไม่มีการปรับบทบาทนะคะ King of Cups ฝ่ายหญิงก็จะเหนื่อยและเงียบค่อยๆห่างไปค่ะ ส่วน TheEmpress ฝ่ายชายก็จะเคยชินกับการถูกดูแลแล้วก็เป็นฝ่ายรับอยู่อย่างนั้นค่ะ นะคะ บทสรุปของ FUR Tarot Healing นะคะ นี่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่สวยงามโดยทั่วไปนะ แล้วก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ควรถูกตัดสินว่าแย่ด้วย นะคะ แต่คือความสัมพันธ์ที่ควรถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า เฮ้ย เรากำลังดูแลกัน หรือว่า มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แบกอยู่ฝ่ายเดียว ไพ่ไม่ได้บอกให้เลิกกันนะคะ แต่บอกให้เห็นโครงสร้างความจริงในความสัมพันธ์นี้ เพื่อที่ชายหญิงทั้งสองคนนี้จะได้เรียนรู้แล้วก็เลือกว่าจะปรับเดินต่อหรือหยุด ความสัมพันธ์นี้ด้วยสติไม่ใช่ด้วยความหวังลมๆแล้งๆนะคะ คลิปนี้ก็เป็นตัวอย่างของเคสเจ้าชะตานะคะ ที่นำมาเสนอตามแนวทางการอ่านไพ่ของ FUR Tarot Healing เพื่อใช้เป็นคอนเทนต์ในการให้ความรู้นะคะ แล้วก็เป็นเคสตัวอย่าง ไม่ใช่การชี้นำในการตัดสินใจแทนเจ้าชะตาหรือว่าผู้รับชมนะคะ ถ้าหากคำถามนี้ยังค้างคาอยู่ในใจของคุณ